날 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah.
ถ้าความรักไม่ได้ดูแลคุณ พวกเราพร้อมที่จะหนุนให้พวกคุณดูแลใจครับ
숨겨 널 지켜봤지 말을 못했을 뿐 여전히 네 주위
สำหรับเดือนแห่งความรักเดือนนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เจอคนที่พอดีกับเรา และเราพอดีกับเขา เป็นความสุขให้กันและกันในทุกวันนะครับ สุขสันต์เดือนแห่งความรักครับ
ถ้าป่วยให้ admit ถ้าอยากใกล้ชิดให้ add ไลน์ค่ะ
ถ้าไม่รู้ให้บอกครู แต่ถ้าอยากมีคู่ให้บอกเรานะครับผม
สิบสี่ กุมภานะคะ วันวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มาใส่ใจดูแลสุขภาพคนที่เรารักกันนะคะ
วาเลนไทน์ปีนี้ผมก็ขอให้คนที่มีคู่อยู่แล้ว ขอให้รักกันนานตลอดไปนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ ผมก็ขอให้โสดแบบมีความสุขนะครับ
อย่าลืมแบ่งปันความรักดีๆ
ให้กับคนรอบข้างกันเยอะๆนะครับ
คิตตี้อาจจะเป็นแมวเมียวเมียวแต่คิดถึงอีกแล้วอาจจะเป็นเธอ สวัสดีค่ะ ฟังข้าวนะคะ Happy Valentine's Day ขอให้เจอคนรักคนที่ถูกใจ และอย่าลืมแบ่งปันความรักให้ผู้อื่นด้วยนะคะ
สิบสี่ กุมภาไม่ได้มีมาบ่อยๆ แต่จะบอกรักก็รีบหน่อย ไม่ได้อ่อย แต่มันเป็นโอกาส Happy Valentine's Day ค่ะ เนื่องในวันวาเลนไทน์นี้ก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ รักและใส่ใจกันและกันให้มากๆ ดูแลตัวเองไปพร้อมๆกับเผื่อแผ่ความรักให้คนอื่นด้วย Happy Valentine's Day ค่ะ
너도 원한다는 걸 네가 미소가 번지니까 그걸 보니까 보니까 니까 니가 내가 말했었잖아요.